ครูฝึกของเราอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่ะครูฝึกของเราอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ท่านประธานของเราอยู่ไหนอ่ะ ทั้งหมดของต้อง
จากทิศเหนือจรดทิศใต้ จากทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตก ในวันนี้เป็นการชุมนุมรอบกองไฟของลูกเสือยุวกาชาดชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนศรีวิชัยวิทยา ขอดวงพระวิญญาณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตณที่แห่งนี้จงดลบันดาลให้การชุมนุมรอบกองไฟลูกเสือยุวกาชาดชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาณบัดนี้
พวกเรานำมือขึ้นมาช่วยโหมไฟสามครั้งดังๆครับฟู ฟู ฟู ขอบคุณครับลุกขึ้นแจ่มจ้า สุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน เชิญวันนี้มีสุขตบประตูรับความกำลังเธอกับฉันนั้นมาและเราปลอดภัยเธอกับฉันนั้นมาและเราปลอดภัยใจมายังยืนยง เราก็เหมือนอยู่ของ ชีพด้วยหากสักยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้เลย เราก็เหมือนหมอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย นะครับสุดยอดมากตบมือเก่งดังๆนะครับตัวดังๆ ไทยคนไทยไม่ใช่ชาติเป็นเฉลยไทยไม่เคยไฟลอยชักขาศัตรูมาระจันแม้สิ้นชีวิตจะสู้สองดาบปักปักปักสู้สู้ทนชีพตนมาได้ พวกเราชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นคารวะที่ผืนว่าที่ผืนยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาเราเจ้าเราใจต้นลำคาบัวมาอะไรเอาครูเทวโหหน่อยเร็ว เอา เอามือวางที่พื้นยกซ้ ยกขวายกซ้ายยกขวายกมันมันยกแรงแรงยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาเราจะโหเราจะเฮียโฮเตโหหน่อยเลย สุดท้ายแล้วสุดท้ายขอมันมันขอแรงแรงยกซ้ายยกขวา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 ขอมันมันแรงแรงเอาโคเตโหหน่อยเลย ขอเสียงกรี๊ด ต้อนรับขบวนมาลัยหน่อยเร็ว ออกจากพวงมาลัยแล้วจะได้ไปของใครกันแน่ ออกจากพวงมาลัยแล้วจะได้ไปของใครกันแน่ รักใครชอบใครจริงแท้อะไรแน่จากลายบัวลอยตามลมแล้วก็ดมดมที่น้องได้ บัวลอยตามลมให้ดมดมที่กินหอมแล้วได้ ยามนั้นเจ้าจะอายเขาไม่ดมจะดมทิ้งไป เจอมาได้สามรอบเปลี่ยนจากสายย้ายไปวัดเจอมาเลยสามรอบแล้วกลับมาได้มาหมอมาแก่ทางมาเอ้ยโอ้ละนายโอ้ละนายหน่อยเอ้ยจ้าเอ้ย เข้ามาข้างหน้าเข้ามาข้างหน้าทุกคนลงไปพับเพียบลงไปพับเพียบลงไปกราบลงไปไม่แบมือกราบลงไปไม่แบมือสองคนหน้ามือขึ้นมาคนหน้ามือขึ้นมาแล้วเอามาลายมอบให้ท่านเลยประธานท่านประธานหยิบมาลายมาคล้องคอท่านประธานหยิบมาลายมาคล้องคอไอ้อีผู้รัชลาแล้วมอบให้ท่านละประธานท่านประธานนะผู้รัชลาแล้วออกกราบลงไป จะแล้วน้องแมวมาก่อนอย่านี้จากจอผมมาก่อนได้ไหมแก้วตามาเถิดเชิญมาเถิดเถิดมาลูกเสือเรา ชีวิตเพียงน้องเถิดไม่มาจะหนักทำด้วยใจเราไม่สิ้นเราไม่สิ้นน้องมาดาเหน็ดเหนื่อยเจ็บมาแล้ว ตบมือห้าครั้งหนึ่งสองตบให้ดังกว่านี้หนึ่งสองตบใหม่อีก ตอบให้ดีกว่าเด้อ อาจจะตีก้นคนทางซ้าย อาตีก้นคนทางขวา เดี๋ยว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  มือสองมือไม่ทำหรอกลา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  ลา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  ลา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  ใส่เอวห้า ใส่เอวห้า ใส่ให้มันกว่านี้ ใส่ใหม่เอง ใส่ให้ดีกว่านะ ลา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  ลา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 ทำกี้ดังๆได้ไหม ทำกี้ดังๆได้ไหม แล้วดังกว่านี้ ขอใหม่อีกที ขอให้ดีกว่านี้ ลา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 นั่งลงนั่งลงใหม่อีกที ตอบให้ดีกว่าเด้อสวห้าครับ สวห้าครับ ขอให้ดังกว่านี้ ขอใหม่อีกที ขอให้ดีกว่านี้ ขอดูหน่อยพร้อมสบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่า ไม่เจอกันแล้วแล้วที่เธอเหลือเกินไม่รู้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่รู้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า มาเลงแล้วไปจะให้กองในแสดงที่นี่ เลงแล้วมาเลงแล้วไปจะให้กองในแล้วแสดงที่นี่กองเลงอ่ะก็มีกองสองก็มีกองสามก็มากองสี่รอช้าอย่ารอช้าเชิญท่านละประธานท่านประธานท่านประธานขอรับการรุณาจับฉลากให้ทีท่านประธานท่านประธานขอรับการรุณาจับฉลากให้ทีกองไหนแสดงที่นี่กองไหนแสดงที่นี่พวกเราน้องพี่มารวมกันฟังพวกเราน้องพี่มารวมกันฟัง ชูมือสองมือสองมืออ่ะโบกซ้ายโบกซ้ายโบกขวาลมเพลมพัดลาโบสะบัดพัดมาไวๆอ่ะลมเพลมพัดลาโบสะบัดพัดมาไวๆอ่ะลมเพลมพัดอะไรอ่ะลมเพลมพัดอะไรฉันจะบอกให้ ก่อนที่จะ ไปรู้ว่ากองไหนต้องมาหาดอกไม้ประจำกองก่อนเพราะละสามสิบเจ้าดอกเอ้ยเจ้าดอกเอ้ยเจ้าดอกเอ้ยเจ้าดอกพับพึงเป็นของกองที่หนึ่งเข้าใจไหม เข้าใจไหม พับพึง กองหนึ่งเข้าใจไหม เอ ต่อสิจะได้ดูเรื่องเจ้าดอกเออเจ้าดอกเออเจ้าดอกเออเจ้าดอกกาสลองเป็นของกองที่สองเข้าใจไหม อะแบบเนี้ยอะแบบเนี้ยอะเห็นไหม เจ้าดอกเออเจ้าดอกเออเจ้าดอกเออเจ้าดอกมะขามนั้นเป็นของกองที่สามเข้าใจไหม เข้าใจไหม อะเยี่ยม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 อะอะดอกเอออะดอกเออเจ้าดอกเออเจ้าดอกเลลลี่เป็นของกองที่สี่ กองที่สี่ อารมณ์ขึ้นยืน อารมณ์ขึ้นยืนทำตามอาชูมือขวา ชูมือขวา ชูมือขวา อาบททางขวา อาบททางซ้ายอาบทตรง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 นะ ดอกเออ ดอกเออเจ้าดอกเออเจ้าดอกครับ เลลลี่ กินมะเขือ เพี้ยนเลย ดอกลิลลี่ เลลลี่ขอชูมือไว้ขาไว้ ขอยืมมือกองที่สี่ ฝั่งลูกเสือกองที่หนึ่งมาแสดงก่อนนะ ความดียืนยันตามคำมาลาสัญญาโดยศรัทธาความดีที่ทำใจที่ไหนสุดท้ายทำงานอยู่กันคนละกองก็เป็นพี่น้องกันมีความรู้สู้งานไม่หวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีวินัยใจเย็นและเป็นเป็นคนละทั่วไปอยู่แห่งใดสุขและสนุกทุกเวลาทุกเวลา หัวหน้าของที่สี่สั่งกล้องต้อง หัวหน้าเลยมอบหมาย สั่งหันไปสั่งกล้องต้อง
เราแหละของตรง
สั่งอีกกล้องต้อง เอายืนเออหัวหน้าทำบริษัทไปที่ท่านประธานครับปึ๊บหนึ่งทีเรียบร้อย โอเคครับนั่งลงต่อมา ต่อไปต้องหากองที่ออกมากล่าวคำชมเชยพร้อมแล้วสามเอาเชิญตัวแทนกองที่สองแล้วกันหรือว่ากองที่สองมากล่าวคำชมเชย
เชิญ
พร้อมแล้วเอาหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นเจ็ดนาฬิกา เชิญกองสองออกมากองสองออกมาแล้วกล่าวคำชมเชยหัวหน้าไม่ต้องไม่ต้องจับไม่ต้องกำไม้มือ ไม่ต้องดึงมือเอาลงเอาลงปึ๊บเออแล้วพูดตาม พี่น้องลูกเสือและยุวกาชาดโปรดยืนขึ้น
พี่น้องลูกเสือและ
ยุวกาชาดโปรดยืนขึ้น
ยกเว้นกองที่เพิ่งทำการแสดงจบไป
ยกเว้นกองที่เพิ่งทำการแสดงจบไป
ยืนครับยืนแล้วกล่าวคำชมเชยตามข้าพเจ้า
แล้วกล่าวคำชมเชยตามข้าพเจ้า
สามครั้ง
สามครั้ง
ดังๆด้วยคำว่า
ดังๆด้วยคำว่า สนุกมาก
อ่าพร้อมนับให้สัญญาณหนึ่ง
หนึ่ง
นับ
หนึ่งสองสาม
สนุกมากมากสนุกมากมากสนุกมากมากขอไปพร้อมกันหนึ่งสองสาม ต่อมา แล้วโยกซ้ายขวาชูมือขึ้นมาโบกมาซ้ายแตะไหล่แล้วยืนออกไปแล้วสายเอวยักไหล่แล้วก็ตั้งลงอารมณ์เป็นเยินอารมณ์เป็นเยินแล้วโยกซ้ายขวาชูมือขึ้นมาโบกมาซ้ายแตะไหล่แล้วยืนออกไปสายเอวยักไหล่แล้วก็หลังลง มาดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต่อไปอีกที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตอบให้ดีกว่าเดิม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบมือเพื่อนห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาตบมือเพื่อนห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบให้ดังกว่าเดิม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบใหม่อีกที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบให้ดีกว่าเดิม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สวห้าครั้งสวห้าครั้ง ขอให้ดังกว่าเดิม ขอใหม่อีกที ขอให้ดีกว่าเดิม สาว สาว สาวสาว สาว คุณได้ไป รู้ไหม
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 ว่าใครสำคัญที่สุด
ว่าใครสำคัญที่สุด
ในสายตาของฉัน
ในสายตาของฉัน
มองตาฉันสิ
มองตาฉันสิ
มอง มอง มองเห็นไหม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 ที่ตาเช็คเลย
รีบรีบ
มามา
รีบมากด้วย
รีบมาก
เออ จากนี้เกิดมาทำก๋วยเตี๋ยวแต่แม่เดี๋ยวมาได้ละมาจากมาได้มาไป
ชุบไปชุบไปชุบชุบ กติกาเรามีอยู่ว่า
กติกา แหมรอให้หอเฮให้จบก่อนก็ได้รีบเล่น บางคนยังไม่ทันได้ยินเลย
กติกามีอยู่ว่า มีอยู่ว่าถ้าเป่าครั้งแรกแล้วยังเสมอกันอยู่ให้เป่าครั้งที่
สอง
แต่เวลา หมุนมือได้ยินเสียงกลองเสียงเพลงโยกมาโยกเลยโยกของตัวเลยทั้งหมดทราบ ใครไม่โยกรับยา พร้อมสามสิบทยาห้าเห็นจับผู้หญิงมาทองมาจับผู้ชายมาทองมาแล้วจับให้คนมาเลยจับเลยจับที่เธอมาไม่เดี๋ยวจับแบบแบบมาได้ละมามาจับแบบมาไปชุบไปชุบไป สาว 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 ฟังให้ดี รอบนี้คนแพ้ลุกขึ้นยืนครับแพ้ คนที่ยืนคือคนที่แพ้ใช่ไม่ใช่
ใช่ จับผู้หญิงมาทรมานจับผู้ชายมาทรมานจับให้คนมาถึงกัน
จับที่เธอมาก็จับ สอง สองสอง ฟังให้ดีรอบแรกคน แพ้แล้วก็ยิงกันแพ้ เดิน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 ฟังให้ดีเขาบอกว่ารางวัลของคนแพ้ให้คนแพ้ลำวงรอบคนชนะสามรอบอ่ะ พร้อมแล้วสามสี่ลำวงลำวงเด้าใดอ่ะเด้าได้เด้าได้เดี๋ยวนี้เรามาหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกันด่าด่าเรามาลำวงกันด่าด่าลำวงลำวงเด้าใดอ่ะเด้าได้เด้าได้เดี๋ยวเรามาหนุ่มเอ้ยสาวเอ้ยเรามาลำวงกันด่าด่ามาลำวงกันด่าด่าอันนี้เดี๋ยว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  นั่งลงนั่งลง ไปชุบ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  สอง สองสอง รอบนี้คนที่ คนที่ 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 แพ้หรือคนหญิงครับแพ้ เลยครับเยิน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  ฟังให้ดีฟังให้ดีคนเราเนี่ยเวลาเป็นขี้แพ้แล้วอย่าเป็นขี้แพ้ชวนตีต้องกลับไปซ้อมไปฝึกฝน
อ่า แพ้แล้วอย่าเป็นอีแพ้แพ้แล้วผ่านไม่เอา
เออไม่เอาต้องกลับไปฝึกฝนใหม่แล้วกลับมาแข่งด้วยเกมและกับและกติกาทั้งหมดทราบ รางวัลของคนแพ้ฟังให้ดีๆรางวัลของคนแพ้ให้คนแพ้ยืนเฉยๆและให้คนชนะคานรอบแมคานรอบคนแพ้เป็นแมวเหมียวสามรอบนะ สองสามสามสี่อ่ะแมวแมวเหงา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 เดี๋ยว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  เฮ้ยนั่งลงนั่งลงนั่งลง
ไป
แผบ
เอาฟันจอกคนนะ ไม่ใช่
นั่งนิ่งแลบลิ้น
แลบลิ้น
แผบแผบ อ่าแบบนี้พร้อมดูตัวอย่างพร้อมแล้วสามสี่จิ้งจกอ่ะจิ้งจกอ่ะจิ้งจกไปเกาะข้างฝาแมลงบินมาแลบลิ้นแผบแผบอ่ะจิ้งจกอ่ะจิ้งจกอ่ะจิ้งจกไปเกาะข้างฝาแมลงบินมาแลบลิ้นแผบแผบอ่ะ รู้ไหม
รู้ไหม
เราเต้นเหนื่อยมาก
เราเต้นเหนื่อย
เราเต้นเหนื่อยมาก
เราเต้นเหนื่อยมาก
ทีนี้แหละ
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 หัวเราะเยาะเย้ยแต่ใจว่า เธอ เธอ เดี๋ยวเราเต้นให้ดู สาธุใครไม่แลบลิ้นขอให้เรียนไม่จบตกทุกปีพร้อมแล้วแลบลิ้นแผลบแลบลิ้น พร้อมแล้วสามสี่จิ้งจกอ่ะจิ้งจกอ่ะจิ้งจกไปเกาะข้างฝาแมลงบินมาแลบลิ้นแผลบแผลบอ่ะจิ้งจกอ่ะจิ้งจกอ่ะจิ้งจกไปเกาะข้างฝาแมลงบินมาแลบลิ้นแผลบแผลบต่อมา
อ่าขอเสียงตบมือและเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
แขนและขาค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็น
แป้งค่ะ
เป็นผู้รู้ อ๋อถ้าถ้ามีคนป่วยอย่ามาลุมใช่ไหมอ่า
แข็งหรือเร็วประคบเย็นประคบตรงส่วนที่
ทำไมแกไม่โทรหาหมอ แกจะมาประคบเพื่อแขนเขาหัก
แบบนี้
โอเครู้เรื่อง
พาผู้ป่วยไปโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อไปคนไปไปคุณป่วยกันมาใจเย็นๆเฮ้ยใจเย็นอยู่หัวเขาขึ้นใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้แขนไม่หักหรอกหัวหัวใจเย็นค่อยๆวาง
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นนายเอาใจอยู่ใจใจ ก็เจอคนที่หน้าเราระบาดฟันแล้วว่าพบรักผู้ชายยอดเยี่ยม พาไปเที่ยวดูหนังพาไปนั่งดูจีแล้วพาไปยิง พี่น้องลูกเสือและยุวกาชาดโปรดยืนขึ้น นำมือขวากำไว้หัวใจก้าวเท้าซ้ายออกไปครึ่งก้าวครับแล้วกล่าวคำชมเชยตามข้าพเจ้าสามครั้งดังๆได้คำว่าพูดไป
Amazing Thailand
อ๋อ
สามสี่ Amazing Thailand Amazing Thailand Amazing Thailand
อ่ะ
Thank you ค่ะ
ซิทดาวผิด
Sit down please.
อ่า
อ่า ขอขอขอคุณที่มาด้วยใจที่กรุณาจึงที่มาเป็นทางมาขอขอขอบคุณขอขอขอบคุณ ต่อมา นั่งลงไปครับ
จะมาแสดงละคร
จะมาแสดงละครเรื่อง
เรื่อง
หัวใจนักมวย
ฮะครับกราบสามครั้งกอดธรณีครับแอ และเขาก็โยกตัวสอดสร้อยมาลาโยกด้วยอ่ะโยกด้วยกราบอีกครั้งหนึ่งกราบอีกครั้งหนึ่งแอ ไอ้กรรมการกราบด้วยไอ้กรรมการกราบด้วยแอ อ่า โยกไปครับโยกไปกราบเสร็จแล้วนักมวยสองฝ่ายลุกขึ้นยืนครับย่างตามขุมเข้ามุมตัวเองย่างตามขุมเข้ามุมตัวเองกรรมการกรรมการนี่นี่ ปฏิเยอปฏิเทเทตาปปติยาอปฏิเทเดี๋ยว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  ของวางนี้เขา โอ้ยอะไรแกเนี่ยเออนี่ ลืมถามแกชื่ออะไร ฮะ บอสโอเคอ้าวเอาใหม่ เออเออ โอไหมโอไหมพร้อมแล้วโอ้อ่าวางแก้ววางแก้วเราต้องไล่คาถาไม่ได้พร้อมแล้วพนมมือโอ มาปฏิเยปปฏิเทเทตาปปติยาแกไม่โยกเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแกชื่ออะไรนะบอสใช่ไหม อยู่ห้องไหน ฮะ แกพูดกับฉันไม่ได้เหรอแกรังเกียจฉันเหรอ ฮะ ห้องสี่โอเคห้องสี่ห้องสี่จำเพื่อนไปนะเอาใหม่เอาใหม่ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วโอไหมโอไหมอ่า พอแล้วเอาใหม่สามสี่ถ้าแกไม่โยกไม่เลิกอ่ะสามสี่โอ มาปาติเยมาปาติเทเทนามาปาติยามาปาติเทเดี๋ยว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  บ้านแกอยู่ไหน บ้านแกอยู่ไหน เพื่อครูผ่านไปครูว่าเออแถวนี้บ้านอยู่แถวไหน บ้านบ้านอยู่แถวไหน อ้าวอ้าวไม่คุยด้วยดูจริงเหลือเกินบ้านอยู่แถวไหน ฮะ หลังเวลโอเคเอาใหม่ เอาใหม่เออพร้อมแล้ว เยอะๆคราวนี้เอาเยอะๆเลยเยอะๆเลยอ่า เยอะๆเลยเยอะๆเลยทีเดียวเร็วๆคราวนี้เอาจริงแล้วพร้อมแล้วยกไปนะสามสี่โอมาปาติเยมาปาติเทเทนามาปาติยามาปาติจับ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 ทุกคนเดี๋ยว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  แกแกมองหน้าด้วยไอ้นี่มันเสียวตั้งนานแล้วอ้าวจับจับจับเพื่อนจับเพื่อนพร้อมแล้วโอม เพียง ปาติเยมาปฏิเทเทนามาปฏิยามาปฏิเทเทเออมาปฏิโยมาปฏิเกิดเกิดเกิด แกรอให้ฉันถามนะเอ้ย เออนี่ครับกรรมการฟันมือเขาทำอะไรกันยกซ้ายยกขวาตีเข่าตีเข่าฟันศอกฟันศอกตีเข่าตีเข่าฟันศอกโอ้ยเป้งหมดยกที่หนึ่ง หมดยก
แล้วกล่าวคำชมเชย ตามข้าพเจ้า สามครั้ง ดังๆด้วยคำว่า
ด้วยคำว่า สุดยอดจริง
อ่าสุดยอดจริง
มือสามสิบสุดยอดจริงจริงสุดยอดจริงจริงสุดยอดจริงจริง แล้วคนไปทางขวาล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 ามาพวกเราเดินเข้ามากันข้างหน้ามาพวกเราเดินเข้ามากันข้างหน้ามาพวกเราเดินเข้ามากันข้างหน้า จับมือเต้นละกันเถิดเพื่อให้เกิดความสามัคคี วันนี้เรามีความยินดีสุขเกษมเป็นปีมาเต้นรำกันเถิด เปลี่ยนคู่เปลี่ยนมือแล้วก็นั่งลง จับมือแล้วก็นั่งลงตบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบให้ดังกว่านี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบใหม่อีกที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบให้ดีกว่าเดิม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามสิบกระโดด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 ไปโยนมากมายกระโดดจากแสนสบายแสนสุขใจยามได้กระโดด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 ไปโยนมากมายกระโดดจากแสนสบายแสนสุขใจยามได้กระโดดลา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  สามสี่กระโดดกระโดดกระโดดอ่ะกระโดดไปโยนมากไม้กระโดดอย่างแสนสบายแสนสุขใจยามได้กระโดดอ่ะกระโดดกระโดดกระโดดอ่ะกระโดดไปโยนมากไม้กระโดดอย่างแสนสบายแสนสุขใจยามได้กระโดดลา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  สามสี่กระโดดกระโดดกระโดดอ่ะกระโดดไปโยนมากไม้กระโดดอย่างแสนสบายแสนสุขใจยามได้กระโดดอ่ะกระโดดกระโดดกระโดดอ่ะกระโดดไปโยนมากไม้กระโดดอย่างแสนสบายแสนสุขใจยามได้กระโดดลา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 อ่ะเดินน้องเดินเดินเดินน้องเดินเออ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  แบบนี้ครูบูฮะกับครูเตมาเต้นให้ดูใช่ไหมเขามาเขาก็โดดไปจังหวะ ใช่ไหมใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้พวกเราทำอะไรครับ คืออะไรกันกระโดดกระโดดอ่ะกระโดดไปโยนมาไม้กระโดดตั้งแต่สบายจะสุขใจยามได้กระโดดอ่ะกระโดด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 ไปโยนมาไม้กระโดดตั้งแต่สบายจะสุขใจยามได้กระโดดลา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 เปลี่ยน เปลี่ยนหันหลังชนกันปาตั้งโขหันหลังชนกันหันหลังชนกันพร้อมแล้วกระโดดอ่ะกระโดดกระโดดกระโดดอ่ะกระโดดไปโยนมาไป กระโดดตั้งแต่สบายจะสุขใจยามได้กระโดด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 อ่ะกระโดดไปโยนมาไปกระโดดตั้งแต่สบายจะสุขใจยามได้กระโดดลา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 
เราปล่อยผักแล้วทราบ เชิญหัวหน้าครับว่า จะมาแสดง
จะมาแสดง
ละคร
ละคร
ในท้องเรื่อง
ในท้องเรื่อง
สโนไวท์
สโนไวท์
เฮ้ยแล้วฉันรู้ได้ไงเนี่ย ใช่ตัดมาไหม มีเต็มเลยโอ้โหจินตนาการล้วนๆ
Hi guys, my name is บุญเยอะ
บุญเยอะอ๋อบุญมีบุญเยอะคนต่อไป
Hello, I'm บุญเหลือ
บุญเหลืออ๋อบุญมีบุญเยอะบุญเหลือ
Morning, my name is บุญรอด
บุญรอดโอ้โห ต่อไปต่อไป
ดีจ้า ชื่อบุญ
เออดังดัง
ดังดัง
ด้วยคำว่า
ด้วยคำว่า
คำนี้เลยเอาเลยอ่ะ
เยี่ยมจริงๆอ่ะสองสาม
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงเยี่ยมจริง
อ่า
ทั้งหมดพระคุณจริงด้วยใจจริงที่กรุณา ชื่อจริงเป็นหนักหนาขอขอพระคุณขอขอพระคุณ นั่งลงครับ ฐานได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวปิดกิจกรรมการชุมนุมรอบกองไฟของพี่น้องลูกเสือ สามัญรุ่นใหญ่และยุวกาชาดโรงเรียนศรีวิชัยวิทยาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะจากการแสดงที่ผ่านมานะคะก็ทำให้เห็นแล้วว่าเด็กๆทุกคนพวกเราทุกคนนะคะมีความสามัคคีนะคะความกล้าแสดงออกนะคะแล้วก็ได้แสดงออกมาได้อย่าง สนุกสนานนะคะในวันนี้นะคะก็พิธีการชุมนุมรอบกองไฟนะคะก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะก็ขอชื่นชมพวกเราทุกคนมากค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดยืน กอง ตรง ขอบพระคุณท่านประธานครับ